สวัสดี เอฟ ซี กันครับวันนี้มาอยู่กับช่องวัยรุ่นดัมซิ่งครับ ขบวนยาวเหยียดเลยครับงานนี้ เออจะคันแต่ละลั่นครับโบก็ลั่นครับท่อลั่นเลยครับแต่ละคันสุดจริงครับ เก๋ซ้ายทั้งนั้นเลยครับแต่ละคันอัดมาเต็มที่ครับช่วยงานบุญครับ ทำไมไม่เห็นรถสาวน้ำฝนดำซิ่งบ้างครับ เออ ล็อกกี้อินดี้ใส่จวดครับคันนะ สีแดงแดงออกส้มครับ ข้างหลังก็ขบวนยาวมากนะครับดู ยาวจัดครับขบวนข้างหลัง ยาวมากเลยครับ อือ นี่นั่นสี่จอดพร้อมครับ ขบวนยาวมากเลยครับงานนี้ เสียหนึ่งสายล่องวิวนครับนะครับยืนอยู่นู่นครับ ก็จะสั่นๆนะครับเพราะว่านั่งอยู่บนหลังคารถครับ เออแพ้ครับ ลั่นจริงครับแต่แต่ละคัน นะครับ หล่อๆทั้งนั้นเลยครับรถแต่ละคันดูครับ ยาวเหยียดเลยครับ เสียวครับเสียวเสียเบียร์ครับ ใครขับรถให้เนาะ เออ ครับน่าจะจอดถ่ายรูปนะครับทุกคน เออ ลั่นโพดครับลั่นโพด อ่าดูข้างหน้าเรา ข้างหน้านี้ก็ยาวมากเลยครับทาง นะครับรถดีเล็กสายมันครับ เออรถเราก็ลั่นนะครับท่อ แบบนิ่มๆครับ ไปแบบช้าๆครับไม่ต้องไวครับ นะครับรถเราเสียถึงสายล่องพี่บูลครับ ใครขับเนาะครับ น่าจะเป็นสาวน้ำฝนดำซิ่งนะครับครับเสียหนึ่งสายล่องพี่บูลครับ นะครับ ใครขับรถเสียวุเนาะครับคันแรก คันนั้นน่าจะเป็นน้ำฝนดำซิ่งครับ ขบวนยาวจัดครับงานนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านหลังครับ นั่นครับ มาไม่ถึงครับยังเพิ่งถึงสะพานครับบางคัน อ่าดูข้างหน้าก่อนครับ ขบวนยาวจัดครับแต่ละคัน รอๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วรถเสียโอมครับ สีม่วงครับยางลั่นเลยครับ เสียดอนครับเสียดอน ดูแต่คันลั่นครับ ไหวแล้วครับ แต่ละคันนี้มีแต่คันหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อยาก ร้อนตูดมากครับร้อนตูด นั่งอยู่บนตรงกลางครับ นะครับแบคโคน้อยก็มาครับมาโกยทรายครับคันนวลแบคโค เออขบวนกำลังจะเข้าวัดครับ ก็จะยาวนะครับ คันของเสียหนึ่งน่าจะเป็นสาวน้ำฝนดำซิ่งครับครับ น่าจะเป็นของสาวฝนนะครับครับ ล็อกกี้ครับ โอ้ เกือบหงายครับเมื่อกี้ เออเสียโอมอย่างลั่นครับเสียโอม นะครับล็อกกี้ครับ สายจวดอินดี้ครับ รถเยอะมากครับงานนี้ อย่างลั่นครับแต่ละคัน แต่ละคันนี่บอกเลยครับ สุดจริงกระดิ่งแมวครับ เบรกอย่างลั่นครับแต่ละคันนึกว่าเสียงแต่ครับไม่ใช่ครับเสียงเบรกครับ ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวครับคันนู้นคันนู้นก็หม้อก๋วยเตี๋ยวครับหม้อก๋วยเตี๋ยวทั้งสามคันเลยครับ เออ หม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างลั่นครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ท่อรอยอย่างลั่นเลยครับแพทๆนะครับ อันนี้ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าเหมือนกันนะครับคันนี้ สายเหลืองเราไปไหนเนาะไม่เห็นครับ เสียแบงค์เราไปไหนเนาะไม่เห็นรถหล่อเราโอ้เสียแบงค์อยู่นู่นครับ นู่นครับเสียแบงค์ คันละล้อกันเลยครับ เออ อันนี้น่าจะเป็นแปดสามหรือแปดสี่นะครับ ไหนเนาะทำไมลั่นอยู่ในวัดนะ ส่วนมากจะเป็น ล็อกกี้ก็ไม่ค่อยเยอะครับ คันไหนเนาะครับติดอยู่ในวัดครับได้ยินแต่เสียงแพดแพดแพดครับ น่าจะเป็นช็อตเด็ดนะครับ เออคันลั่นๆครับ เสียวเสียวครับนู่นครับเสียว เสียเบียร์ก็มาครับ ดูอย่างลั่นนะครับ เสียแบงค์เราครับ สายเหลืองครับเสียอุจ่ารอดไปซีรีส์ เออคันละล้อ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมติดตามช่องวัยรุ่นดัมซิ่งครับจบคลิปครับ